สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ FC นะฮะ นะครับ ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ของเปรมพระบ้านด้วยนะครับ วันนี้รับเข้าใหม่ฮะพุทธคุณนะครับ เป็นเบี้ยแก้นะฮะหลวงปู่รอด เก่ามากครับนะเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดในโรงนะฮะ นะครับ เป็นเบี้ยแก้ประหลอดน้ำนะครับเนาะสวยสดงดงามเลยทีเดียวฮะ นะครับ นะวันนี้สวัสดีด้วยนะครับ EP ที่ 19 นะครับ วันนี้วันที่ 11 วันพฤหัสนะครับเนาะนี่ ลูกนี้เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญครับ ประหลอดน้ำทั้งคู่นะครับนะเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว โอ้สวยสดงดงามครับ นะฮะล้ำค่ามากครับ นะพระเกจิยุคเก่า ยุคโบราณนะครับเนาะ นะครับที่ นะฮะนะครับ พุทธคุณดีนะครับนะ ครับ แล้วก็เป็นพระที่น่าสะสมครับ นะครับ รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อผางนะครับ วัดคงคาคีรีเขตครับโอ้โหงดงามเลยพี่ๆนะครับ สวยๆครับสภาพสึกนิดนึงนะฮะ นะครับสภาพผ่านการใช้งานมาโชคโชนเลยทีเดียว นะครับ ต่อมาเป็นเหรียญ พ่อหลวงครับ นะครับ เหรียญเก่าหายากครับพ่อหลวงนะฮะ นะครับพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ปี 2522 นะครับ นะฮะ สะสมไปเรื่อยนะฮะนะครับพี่ๆท่านใดสนใจ นะครับเนาะหรือท่านใดนะฮะอยากจะเพิ่มเพื่อนนะครับเนาะฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับที่เปรมพระบ้านด้วยนะครับ เราก็จะมีพระเก่าๆนะครับ ลงไว้ให้ชมกันนะครับนี่ สวยมากครับ ได้มา 2 เหรียญนะครับ 2539 ด้วย นะครับเหรียญนี้เป็นที่นิยมนะครับเนาะPPFC นะฮะนะครับเนาะ นะครับเป็นพ่อหลวงของเรานะครับนะครับสวยสดงดงามครับนะ น่าสะสมนะครับเหรียญเก่า นะครับ ต่อมานะฮะ ต่อมาเป็นพระพุทธชินราชนะครับ อินโดจีนนะครับ สวยๆเลยครับ นะฮะเนื้องามๆนะครับมุงนี้ นะครับงดงามเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาครับ โอ้โหเป็นเหรียญเลี่ยมเงินครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนใหญ่หอมนะฮะ นะครับเลี่ยมเงินเก่าๆเลยนะครับพี่ FC นะครับล้ำค่ามากครับนะครับหลวงพ่อเงินนี้ท่านก็เป็นพระที่ นะครับโด่งดังนะครับเนาะนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกนะครับ สวยสดงดงามครับ นะ ต่อมาเลยนะครับ เป็นพระกิ่งฤาษีนะครับเนาะ นะครับ น่าจะเป็น ทางหลวงพ่อเงินนะครับ นะครับวัดบางคลานนะครับเนาะ นะครับไม่งั้น ก็อาจจะเป็นทาง ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ มาถึงหลวงปู่ทวดนะครับ องค์นี้งดงามครับตัวทอพี่ๆโอ้โหสวยสดงดงามนะฮะ ข้างหลังเป็น ตัวหนังสือนะครับพี่ๆ FC นะฮะนะครับโอ้สวยสดฮะองค์สุดท้ายของ EP นี้ครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาสามชายฮะ โอ้โหหล่อเหลา นะครับสมบูรณ์นะฮะนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับงดงามนะฮะเหลืองอำลามเลยฮะ นะครับ นะเป็นเทดินไทยโบราณนะครับ นะหล่อเก่าหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ เป็นรูปหล่ออีกหนึ่งองค์ที่งดงามมากๆครับของหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรเรานะครับ นะฮะขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่ นะครับเข้ามาให้กำลังใจนะฮะนะครับเนาะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะนะครับเนาะกดถูกใจด้วยนะครับพี่ๆ FC นะครับที่เข้ามาแล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ นะฮะถ้าเกิดท่านใดสนใจนะฮะแคปรูปทัก นะครับเนาะ ทักไปในข้อความได้นะครับพี่ๆ FC นะครับนี่พระเก่าๆสะสมฮะ นะครับสวยสดงดงามฮะนะครับใน EP นี้ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับเนาะจงมีแต่ความร่ำรวย นะครับเนาะนะครับเดี๋ยวถ้าเกิด EP ต่อไปมีพุทธคุณได้อะไรใหม่ๆมาก็จะนะครับมาลงไว้ให้ชมนะครับสวัสดีครับ